2 วิธีที่จะชนะเงินเฟ้อด้วยการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ ผมโมวัน ไกรเลิศ กิตติสุวรรณ CEO โมวัน E-commerce Asset ผมทำธุรกิจหลักเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ผมช่วยเจ้าของกิจการไม่ว่าขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ผู้บริหาร ผู้สนใจ และผู้เริ่มต้นทำธุรกิจ ในการที่จะช่วยขายอสังหาริมทรัพย์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคดิจิตอล ผมมีวิธีประหยัดภาษีธุรกิจภาษีส่วนบุคคลให้กับเจ้าของธุรกิจอย่างถูกวิธีและถูกต้อง ผมสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงภัยทางธุรกิจของเจ้าของธุรกิจในเรื่องสิทธิครอบครองในทรัพย์สิน ผมมีประสบการณ์จากการทำอสังหาริมทรัพย์ และมีความเชื่ออยู่ว่าอสังหาริมทรัพย์ ถ้ามีคนเห็นมากพอและคนที่เห็นชอบในทำเลที่เขาชอบด้วยและใช่ มีงบประมาณ และราคาถูกต้องอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นขายได้ครับ เห็นด้วยไหมครับว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถทดแทนกันได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีการจับจองใช้สอย มีเจ้าของที่ดินต่างๆ อสังหาริมทรัพย์ที่เรียกเอกสารโฉนดที่ดินนั่นเอง อสังหาริมทรัพย์ถือเป็นดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเงินเฟ้อเนี่ยจะมีคนจำนวนหนึ่งนำเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อเป็นทางออกที่ดีในยุคภาวะเงินเฟ้อนี้ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นี้จัดเป็นทางออกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าทรัพย์สินอื่นอาจจะมีค่าลดน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดอาจจะเป็นศูนย์ ในช่วงภาวะเงินเฟ้อ ถ้าคนทั่วๆไปที่วางแผนดีและมีการเงินที่พอโอเค ก็สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มได้ในบริษัท ในช่วงเงินเฟ้อก็จะมีข้อดีคืออาจจะได้เพิ่มเงินเดือนที่มากขึ้นได้ ทุกคนควรระวังเรื่อง asset ส่วนตัวให้มาก เพราะว่า asset ส่วนตัวบางสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา รองเท้ากระเป๋า หรือสิ่งต่างๆ ที่อาจจะทำให้มูลค่าในอนาคตลดน้อยลงจนกระทั่งอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เราต้องดูเรื่องนี้ให้ดี อาจจะมีเพียงนาฬิกาหรือว่าคอนโดที่จะสามารถมีรายได้ตามกาลเวลา พูดง่ายๆสั้นๆนะครับ เงินเฟ้อคือเงินที่เราถือเมื่อเทียบกับราคาสินค้า ที่เราต้องซื้อครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างผมเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนี้เคย กินก๋วยเตี๋ยวชามละ 30 แถวเยาวราชแต่ปัจจุบันนี้ 60 ไปถึง 101 นะครับ พูดสั้นและย่อที่สุดคือ เงินที่เราใช้ ลดค่าลงไปเรื่อยๆครับ ภาวะเงินเฟ้อ แทนที่เราจะเช่า เราก็เอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ จ่ายค่าเช่ามาเป็นจ่ายค่าผ่อน อันที่สองเมื่อเราอยู่ไปนานๆหรืออยู่ไปเรื่อยๆ อสังหาริมทรัพย์ที่เราอยู่นั้นก็ราคา ขยับขายต่อ ได้ราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ ตัวอย่างนะครับ เราซื้อ บ้านทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย 2.5 ล้าน เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันบ้านหลังนั้นเป็น 3.5 ล้าน อย่างเนี้ยเป็นต้นครับ ว่าเราตอนนั้นเราผ่อนที่ 2.5 ล้าน แล้วพออยู่ไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเราอยากขาย อาจจะลดสักแสนสองแสนยังไงก็เรากำไรอยู่แล้ว เกือบล้าน เห็นไหมครับสรุปอสังหาริมทรัพย์มีความมั่นคงสูงความเสี่ยงน้อย ราคาขยับขึ้นตลอดตามอนาคต ถ้าชมคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนนะครับ ไม่ให้พลาดข่าวสารทางอสังหาริมทรัพย์ กดติดตามครับ